วิธีการรู้จักครูทางจิตวิญญาณที่แท้จริงบนโลกใบนี้ คุณจะรู้จักครูทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เพราะพวกเขาสามารถให้พื้นที่สำหรับคุณ ในการรักษาบาดแผลของคุณเอง โดยไม่ต้องจัดการกับประสบการณ์การรักษา ครูทางจิตวิญญาณที่แท้จริง จะรับรองว่าคุณรู้สึกปลอดภัย พอที่จะแบ่งปันความไม่มั่นคงความสงสัยคำถามและความกลัวของคุณ พวกเขาจะมีพื้นที่ที่ช่วยให้คุณรักษาตัวเอง และสำรวจส่วนลึกของคุณโดยไม่ต้องตัดสินหรือวิจารณ์ ปรมาจารย์ทางจิตวิญญาณจะไม่ควบคุมประสบการณ์ โดยบังคับให้มีวาระของตัวเองกับคุณ พวกเขาจะไม่บอกคุณว่าต้องทำอย่างไรและทำอย่างไร พวกเขาไม่ต้องการควบคุมกระบวนการบำบัดของคุณ แต่ยอมให้คุณมีอิสระที่จำเป็นในขณะที่ให้คำแนะนำในลักษณะที่ช่วยให้คุณตัดสินใจความผิดพลาดและบทเรียนของคุณเองได้ สิ่งที่พวกเขาสนใจจริงๆ คือความรับผิดชอบที่คุณเต็มใจที่จะรักษาตัวเองมากแค่ไหน คุณเต็มใจที่จะสำรวจตัวเองมากแค่ไหน นี่อาจฟังดูท้าทายเพราะมันใช่ พวกเขาออกนอกกรอบ เมื่อพูดถึงวิธีคิดและการใช้ชีวิต พวกเขาไม่คิดเหมือนคนอื่นๆ พวกเขาไม่ปฏิบัติตามสภาพที่เป็นอยู่ พวกเขาคิดเอาเองและไม่กลัวที่จะแตกต่างจากคนอื่น พวกเขาไม่สุ่มสี่สุ่มห้าติดตามแนวโน้ม หรือความคิดเห็นที่เป็นที่นิยมเพียงเพราะคนอื่นทำ พวกเขาตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆ และสร้างความคิดเห็นของตนเอง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกรอบตัวพวกเขา พวกเขาเป็นนักคิดที่เปิดกว้าง และเป็นอิสระที่รู้ว่าความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดี ไม่ว่าจะมาจากไหน แม้ว่าจะหมายถึงการปฏิเสธความเชื่อ หรือประเพณีที่เป็นที่นิยมก็ตาม ครูสอนจิตวิญญาณคือเพื่อนที่ไม่มีอคติสมจริงและติดดิน ที่รู้จักผู้คนในสิ่งที่พวกเขาเป็นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเป็น เมื่อคุณกำลังพยายามพัฒนาความสัมพันธ์กับครูสอนจิตวิญญาณ หรือผู้ให้คำปรึกษา สิ่งสำคัญคือต้องไม่ถูกชี้นำโดยปัจจัยภายนอก เช่นรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่พวกเขาทำงาน หรือที่มาบุคคลใดก็ตามสามารถเป็นที่ปรึกษาที่สมบูรณ์แบบ และทุกที่ก็สามารถเป็นครูของคุณได้ ครูทางจิตวิญญาณที่แท้จริง คือคนที่ค้นพบความสงบและความสุขในตัวเอง พวกเขาอาจใช้เวลาหลายปีบนเส้นทางแห่งการค้นพบตนเองก่อน ที่จะตัดสินใจแบ่งปันความรู้กับผู้อื่น ครูจะช่วยให้คุณตระหนักว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นอยู่ภายในตัวคุณเอง ไม่ใช่ภายนอกตัวคุณ ในวัตถุสิ่งของหรือความสัมพันธ์ที่ตื้นเขิน พวกเขาจะรักคุณมากกว่าใครๆที่เคยรักคุณในชีวิตนี้ พวกเขาปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอรอบตัวคุณ พวกเขาจะสอนบางสิ่งให้คุณโดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ บทเรียนถูกฝังอยู่ในโครงสร้างของความเป็นอยู่ของพวกเขา ครูสอนจิตวิญญาณที่ดีไม่จำเป็นต้องพูดอะไรสักคำ พวกเขาสามารถสอนคุณโดยวิธีที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้อื่น โดยอุปสรรคที่พวกเขาเอาชนะในชีวิตของพวกเขาเอง และด้วยพลังงานของพวกเขา พวกเขาเข้าใจดีว่าเราอาศัยอยู่ในจักรวาลเอนโทรปิกที่พังทลายลงอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างตัวเองขึ้นใหม่อย่างรุ่งโรจน์กว่าที่เคยเป็นมา สิ่งนี้ทำให้เรามีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับการเติบโตส่วนบุคคลไม่เพียงแต่การเติบโตในระดับสากลด้วย โลกจะก้าวไปข้างหน้า เมื่อถึงจุดของความสับสนวุ่นวายหรือวิกฤต ครูทางวิญญาณเข้าใจข้อเท็จจริงนี้ และสามารถใช้เพื่อขับเคลื่อนเราทุกคนไปสู่ความก้าวหน้า เมื่อเราเต็มใจฟังและเรียนรู้จากพวกเขา มีอะไรมากมายให้คุณเรียนรู้จากคนที่เคยทำผิดพลาดที่ล้มเหลวและฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเพราะพวกเขาเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน พวกเขารู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร พวกเขารู้ว่ามันรู้สึกอย่างไร เช่นเดียวกับสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อก้าวผ่านมันไปทั้งหมด และที่สำคัญรู้เส้นทางที่ต้องเดิน เพราะเคยเดินเส้นทางนั้นมาก่อน ครูทางจิตวิญญาณให้การแสดงตนของพวกเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวและง่ายดาย ครูทางจิตวิญญาณคือผู้ที่แสดงตนให้คุณในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจ และมีพลังจากการติดต่อกับพวกเขา คุณรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อใด เนื่องจากร่างกายของคุณรู้สึกเมื่อมันเกิดขึ้น ครูทางจิตวิญญาณไม่พรากพลังจากผู้อื่น พวกเขาจะไม่เยาะเย้ยคุณหรือวิพากษ์วิจารณ์คุณ หากคุณไม่ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติของคุณเองตามที่พวกเขาแนะนำ แต่พวกเขาจะเจาะลึกลงไปเพื่อค้นหาว่า อะไรกำลังปิดกั้นคุณโดยไม่รู้ตัวจากประสบการณ์ และยอมรับว่าการฝึกอบรมเพิ่มเติมกับครูอาจเป็นจำเป็น ก่อนที่คุณจะปฏิบัติตามการปฏิบัติของคุณ เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วยตัวคุณเอง ครูสอนจิตวิญญาณที่ดี จะน้อมรับความเต็มใจที่จะเติบโต และจะนำทางคุณด้วยความอดทน พวกเขาไม่ได้ระบุด้วยอัตตา แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่พลังงานที่เชื่อมโยงเราทุกคน จิตวิญญาณพระเจ้าหรือพูดง่ายๆว่า ความเป็นหนึ่งเดียวและความรัก วิธีการของพวกเขาเน้นที่หัวใจมากกว่าที่จะเน้นที่ศีรษะ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาขาดสติปัญญาค่อนข้างตรงกันข้าม พวกเขามักจะมีความตระหนักที่ดีพร้อมกับความสามารถ ในการสื่อสารความคิดของพวกเขา ในภาษาที่เรียบง่ายโดยไม่กลายเป็นปรัชญา หรือความลับมากเกินไปเกี่ยวกับพวกเขา เมื่อมีคนพูดมากเกินความจำเป็นหรือใช้คำและวลีที่ยากมากเกินไป ซึ่งมักจะใหม่สำหรับคุณโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้พูดจากใจ พวกเขากำลังพูดจากอัตตาของพวกเขา หากคุณไม่เข้าใจบางสิ่งในทันทีเมื่อมีคนพูด แสดงว่าเขาไม่ได้พูดเพื่อให้คนอื่นเรียนรู้สิ่งใหม่ แต่พวกเขากำลังพูดเพราะพวกเขาชอบฟังตัวเองพูด หลายครั้งที่ฉันเริ่มดูวิดีโอของครูสอนจิตวิญญาณที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีเท่านั้นในช่วงเวลาสั้นๆนี้ พวกเขาใช้ภาษาที่ยากและซับซ้อนซึ่งมีคำศัพท์และวลียุคใหม่ ซึ่งฉันไม่เข้าใจว่าพวกเขาพยายามจะสื่อถึงอะไร ถ้าฉันไม่เข้าใจก็ไม่ดีสำหรับคนอื่นที่มีประสบการณ์น้อย และเข้าใจแนวคิดที่สูงขึ้น นี่เป็นตัวอย่างโดยทั่วไปของคนที่ใช้คำพูดเพื่อฟังตัวเองพูด อัตรักษณ์สิ่งนั้นและเป็นที่ที่ครูสอนจิตวิญญาณส่วนใหญ่ เริ่มต้นและส่วนใหญ่ติดอยู่กับขั้นตอนนี้ เป็นเวลานานมาก น่าเสียดายที่หลายคนในช่วงเริ่มต้นของการเดินทางสู่การเรียนรู้สับสนคำศัพท์กับยากๆ และคำศัพท์ยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีสูงด้วยปัญญาที่แท้จริง ต่อไปนี้คือตัวอย่างวลีที่ผู้เริ่มต้นจะไม่เข้าใจ สภาแห่งแสงจะแนะนำคุณในการเข้าถึงอวตารหลายมิติ ผ่านการเปิดใช้งานเมอร์คาบาของคุณ โดยการปรับสนามเรโซแนนซ์ความถี่แม่เหล็กไฟฟ้า ให้สอดคล้องกับประสบการณ์ควอนตัมของการดำรงอยู่หลายมิติ ฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้ใช่ไหม แต่ฉันเดาว่ามันฟังดู จิตวิญญาณ และระดับสูงจริงๆ ความจริงนี้ไม่ใช่ความจริงเพียงอย่างเดียว และคุณไม่ใช่แค่ร่างกายนี้คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สดใส และเมื่อคุณเริ่มตระหนักถึงสิ่งนี้มากขึ้นเรื่อยๆ โลกรอบตัวคุณจะเปลี่ยนไป คุณเห็นความแตกต่างหรือไม่ ตัวอย่างแรกจะมาจากครูที่พูดจากอัตตาและอัตตาของพวกเขา พวกเขาไม่ได้พูดกับคุณ มันไม่เกี่ยวกับคุณ มันเกี่ยวกับพวกเขา คนที่ปฏิบัติตามคำสอนแบบนี้ จะเสียเวลาอันมีค่ามาก แต่อาจยังคงเรียนรู้การหยั่งรู้มากมายระหว่างทาง การแปลเป็นสิ่งที่มีคนบอกว่าใครอยากให้คุณเข้าใจ ถูกกระตุ้นในลักษณะที่จะนำไปสู่การเติบโต ภาษานี้เข้าถึงได้ง่ายโดยหัวใจ โดยปราศจากการแทรกแซงของสติปัญญา และนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น ไม่จำเป็นต้องแสร้งทำเป็นโอ้ว่า จิตวิญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากจิตวิญญาณ วิญญาณคือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ทั้งหมด มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อที่ทำให้สิ่งต่างๆ ยากสำหรับตัวเองโดยไม่จำเป็น วิญญาณก็สบายอย่างน่าพิศวง ผ่อนคลายและฟังสิ่งที่หัวใจของคุณพูดอย่างระมัดระวัง มีศรัทธาในตัวเองและเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ คุณจะรู้ว่าใครพูดจากใจเมื่อคำพูดของพวกเขา เข้ามาในใจคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด คุณจะได้รับบทเรียนในเรื่องความเข้าใจ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะตั้งใจฟังสิ่งที่หัวใจของคุณพูด คุณเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการมองเห็นได้ไกลกว่าที่ตามองเห็น และรู้สึกได้เหนืออารมณ์ที่คุณอาจประสบอยู่ในปัจจุบัน คุณได้รับพรด้วยธรรมชาติโดยสัญชาตญาณของการรู้ว่าอะไรถูกและอะไรผิด และความสามารถนี้มีมาตั้งแต่ก่อนคุณเกิดมาในชีวิตนี้ มันจะไม่ทิ้งคุณไปเพราะเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของคุณในฐานะลูกของพระเจ้า ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและคุณจะรู้ว่าใครคือบุคคลนี้อย่างแท้จริงเมื่อคุณพบครูทางจิตวิญญาณของคุณในชีวิตนี้ รู้สึกเบาๆสีทองมีความสุขและสนุกสนานหรือไม่ เข้าใจง่ายหรือว่าสับสนและปล่อยให้ตัวเองถูกหลอก ให้คิดว่าคุณไม่ฉลาดพอที่จะเข้าใจสิ่งนี้และต้องอ่านอีก10 ครั้ง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฉันสงสัยในทักษะภาษาอังกฤษของตัวเอง แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่าฉันกำลังฟังเรื่องไร้สาระมากมาย จากคนที่ชอบฟังตัวเองพูด ดังนั้นฉันจึงพบว่าบทบาทส่วนหนึ่งของฉันคือ การทำให้ง่ายขึ้นและแปลคำสอนและแนวคิดที่สูงขึ้นให้เป็นภาษาที่เรียบง่ายๆ สนุก และเข้าถึงได้สำหรับคนส่วนใหญ่บนโลก การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ไม่ใช่เรื่องยาก มันเกี่ยวกับการตระหนักว่าความไร้เดียงสา ความปิติและความรักของคุณเป็นกุญแจสู่ความเป็นจริง สีทองใหม่ที่นี่และตอนนี้ในขณะที่ทำงานที่จำเป็นอย่างสนุกสนาน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ